สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เราก็มาพบกับ นาฏศิลป์บายคุณครูโจอี้ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยจ้า ผังสาระการเรียนรู้ ค่ะ เรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยจะแบ่งออกเป็น2เรื่องนะคะ คือนาฏยศัพท์ค่ะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องลักคอ ขยันเท้า และท่าป้องหน้าค่ะ ส่วนเรื่องที่2ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ก็จะเรียนท่ากีดกันค่ะ และท่าศรศิลป์หรือว่าท่ายิงธนูนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนไปเรียนกันเลยจ้า ค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยนั้นหมายถึงการนำท่าทางการเคลื่อนไหว อารมณ์ที่แสดงออกของมนุษย์นะคะ มาประดิษฐ์เป็นท่าทางให้สวยงาม มีรูปแบบมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ทำให้สื่อความหมายให้ผู้ชมได้เข้าใจถึงการแสดงนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ได้ดังนี้ 1. กีดกัน ผู้แสดงฝ่ายชายหรือตัวพระ กางแขนออกสองข้างระดับไหล่ เอียงศีรษะทางด้านซ้าย ผู้แสดงฝ่ายหญิงหรือตัวนาง มือซ้ายตั้งวงเหยียดแขนตึงระดับไหล่นะคะ ให้ขนานกับแขนขวาของฝ่ายชายค่ะ มือขวาตั้งวงอยู่ระดับชายพกหรือว่าตั้งวงล่างนั่นเอง หันศีรษะเข้าหาฝ่ายชายนะคะ ดังรูปภาพซ้ายมือเลยค่ะนักเรียน ลองปฏิบัติดูนะคะ ท่าศรศิลป์หรือว่าท่ายิงธนูค่ะ ผู้แสดงฝ่ายชาย แขนซ้ายเหยียดตึง มือซ้ายที่เหยียดตึงให้อยู่ระดับหัวไหล่นะคะ มือขวาให้จีบปกข้างค่ะ เอียงศีรษะทางด้านขวาค่ะ เท้าซ้ายให้ยกมาด้านหน้านะคะ ค่ะ ผู้แสดงฝ่ายหญิงหรือ ตัวนาง เช่นเดียวกับตัวพระเลยค่ะ ให้มือซ้ายเหยียดตึง มือซ้ายที่เหยียดตึงให้อยู่ระดับหัวไหล่นะคะ ส่วนมือขวาจีบปกข้างค่ะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้านะคะ เท้าซ้ายเปิดส้นเท้าด้านหลังค่ะ เอียงศีรษะทางด้านมือที่จีบปกข้างหรือมือขวานั่นเองค่ะ เหมือนกันกับรูปฝั่งซ้ายมือเลยนะคะนักเรียน ลองปฏิบัติกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรามาสรุปเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยกันเลยนะคะ ค่ะ นาฏยศัพท์นะคะ ก็เป็นคำที่ใช้เรียกท่าทางที่ใช้ในการร่ายรำและเป็นพื้นฐานในการแสดงนาฏศิลป์นั่นเองค่ะ จำได้ไหมคะว่ามีท่าอะไรบ้าง ค่ะ ท่าที่นักเรียนเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องนาฏยศัพท์ก็จะมีท่าลักคอค่ะ ท่าขยันเท้าหรือว่าการขยันเท้านั่นเองนะคะ ขยันเท้าก็จะมีอยู่ 2 ลักษณะนะคะ คือขยันเท้าของตัวนางและขยันเท้าของตัวพระนั่นเองค่ะ ส่วนท่าที่ 3 นะคะ คือท่าป้องหน้าค่ะ ค่ะ และใน EP นี้เราก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาท่าใช่ไหมคะนักเรียน ค่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่าความหมายของภาษาท่าคืออะไร ค่ะ ภาษาท่านะคะ ก็คือท่าทางที่ใช้ในการร่ายรำเพื่อสื่อความหมายแทนคำพูดนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้ใครเอ่ยได้รับชมและเข้าใจนั่นก็คือผู้ชมค่ะ เมื่อผู้ชมได้ดูภาษาท่าที่นักเรียนได้ปฏิบัติแล้ว ก็จะเข้าใจการแสดงนั้นๆ หรือว่าเข้าใจท่าทางที่นักเรียนปฏิบัตินั่นเองค่ะ ค่ะ ภาษาท่าที่นักเรียนฝึกปฏิบัติก็จะมีทั้งหมด 2 ท่าใช่ไหมคะ ค่ะ 1 ค่ะ คือท่ากีดกันค่ะ 2 ท่าศรศิลป์หรือว่าท่ายิงธนูนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน มาดูการบ้านกันนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนแต่ละคนนะคะ ฝึกปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย โดยนักเรียนหญิงให้ฝึกปฏิบัติตัวนาง ส่วนนักเรียนชายให้ฝึกปฏิบัติตัวพระค่ะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะทำคำถามพัฒนากระบวนการคิดในหนังสือเรียนหน้า 175 ค่ะ มีจำนวน 5 ข้อนะคะ เขียนลงในสมุดนะคะ โดยเขียนโจทย์ 1 ข้อ แล้วบรรทัดต่อมาให้เขียนตอบนะคะ หาคำตอบเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็ขีดเส้นจบได้เลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนถ่ายรูปส่งนะคะ โดยเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ลงในทุกหน้าที่นักเรียนเขียนการบ้านนะคะ ส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะนักเรียน แล้วมาพบกับคุณครูฉัตรนราบันเทิงศิลป์ EP ต่อไปเลยจ้า บ๊ายบายค่ะ